โอ้โห แม่งเอ้ย เดี๋ยวจับไอ้พวกนี้ไปก่อน อ๋อลูกธนูอยู่ไหนวะ เอามา โอ้ เมื่อกี้แล้วมันเรียกแล้วก็ไม่มาด้วย เอาไม่โดน จึก จึก ไม่โดน จึก ไม่โดนชีวิต เอา โอเค กินนี้ไปก่อนแล้วกัน เอ๊ แล้วก็ เฮ้ยมานี่ดิ เฮ้ยนี่ดิเอา มึงช่วยลงจอดได้ไหม โอ้ยชีวิต โอเค ดูสิ เฮ้ย โอ้โห <laughs> เฝ้าศพอ่ะหนุ่ม จริงจังวะเนี่ย ดักเกิดเลยดีเนี่ย เอ้ยเอ้ยมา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 นี่มานี่มานี่ อย่า เกือบจะไต่มาได้อะ อันนี้ของนก ของเทราโนดอนตัวเก่า จะไหลปะ โอเค เฮ้ย เอาเอาเอา เร็ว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  ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ไอตัวเนี้ยอะไร อยู่ใกล้ๆพอดี20หนุ่ม มันนี่ดี มันนี่ดี จึก ทิ้ง อ้าวหนี อะไร ล่วงสวย เอาละฮะ เมื่อกี้มันอยู่ตรง ไหน เจอละ อยู่ตรงนี้เจ้าเห็นข้าหรือไม่ แน่ วิ่งมาหาทันทีเลย ได้วะ ตรงนี้มันถลายไหมแค่นั้นแหละ โดดปุ๊บไหลจื้ออ๋อ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้ สวย สองไม่โดน สอง สาม สี่อันหนีหนียังไงใครหนี ไอ้ผมหนีหรือคุณจะหนีครับ ฮ่าฮ่าไอ้หนุ่มเอ้ย มันแกล้งวะ <laughs> ไม่ได้แกล้งนะโอเค แหมหนุ่ม เรานี่ ท่าทางเราก็ใช้ได้นะหน่วยก้านเราอะ อันนี้ไปก่อนสามอัน จริงอีกคำเดียวนะเนี่ย ใช่ปะ เอานี่ไปเอานี่มา ใกล้อยู่ยัง เอาไอตัวนู้นเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยไอตัวนู้นตื่น เอา เฮ้ยเอามาดิจัดมันดิแต่อย่าตายนะ สวย เฮ้ยเหมือนจะตาย เหมือนจะตายนะ ยิงก็ไม่โดน เฮ้ย เฮ้ยมานี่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  อ้าวแตก เรียบร้อยดีทีเนี้ย อุ้ยเสือเสือไม่เอาไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้ ชีวิตเราตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วไปพากันไปไกลๆอย่ากลับมา เอาใครจะหลับก่อนใครจะตาย โอเคโอ้โหเซเบอร์ทูธ ทีเนี้ยเองอะ อ้าวหลับหนุ่ม จังหวะนี้ฮะ นี่เวล13อ่ะ จับไปก่อนแล้วกัน เอ๊ะ แต่ลองไอตัวนี้ดิ โดนไหม ไม่ถึงเลย อุ้ย คูณมาเลยเว้ย2อุ้ยสลบสวย เดี๋ยวมันตื่นนะ เฮ้ย โอ้โหได้เนื้อน่อง4อัน เป็นไรไปป้อนกัน แหมเกือบตื่นถ้าได้อ่ะ80ใส่2อันอันนี้ขึ้นมาละ ต้องเฝ้าบ่อยๆดิ อันนี้2อัน นั่นไง โอ้ได้แล้วเว้ยเจน แต่ก็ไม่มีที่ ขี่อยู่ดี มาอันนี้มาอันนี้ไปอ้าวให้ ไอตัวนี้เนี่ย มันบินมาไหมเดี๋ยว ไปอยู่ตรงนั้นไป โอเค ได้แล้วนั่น เอาละ ทีนี้พวกเองก็ได้เวลาล่า ได้เวลากลับบ้านแล้วนะ เฮ้ยไอเจนทวิตเดี๋ยว อยู่นิ่งดิ เอาไปไหนละ เอา โอเค อุ้ยชูดอน อุ้ย โหเยอะ โหฝูงทูดอน อุ้ยหลับ สอยเน่ สอยเน่ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเอ็งอยู่ไหน เอ้ย มายัง เอ้ย เฮ้ย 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 มาแล้ว เสียงมาแล้ว เอ้า เอ้า เออ ทำไงอะทีเนี้ย เฮ้ย มาแล้ว เอามาดิ ใช่ไหมเนี่ย เกาะแตกแล้ว ตายแล้วทีเนี้ย อื้อหือ ไม่แล้ว ชีวิตเด้อ อ่ะ ฮะ เอ้า เอ้า เล็กตาย เออ ไม่แล้วทำไมเล็กตายอ่ะ โอ้โห อ๋อ อ๋อ เล็กไม่ได้ตาย เล็กฆ่ามัน <laughs> เอ้า เอา เอามาแล้ว อ่ะ อันเนี้ยเราว่าตาย อ๋อ เมื่อกี้เล็กมันฆ่างู